มาสงขันมาสงฆ์เนารเมื่อในก็มาทยมงานนะขาเขาในรายการไต้สยามในวันที่เช้าเจดหลืนปีสองเ้าเอ็นัรเขาเขาก็เลยอเมเิกานนก็สงาวันยาวนะครับเมื่อกงเขากเดี๋ยวเขาเงาลองอ <c oughs> <c oughs> ่าลนรไาลเมียวในขันาะอบ่ยาวนะครับปัดๆนครับมาให้งานนีบหน้าเขาเกี่ยวกับเลยลองปังตึกเจ่นใฮือลองเพน้ำโถมน้น้องผลต๊ะเจ่นไรนะครับมาฝังนีน้าเขา แล้วก็ลองตั้งเปีคูปิดชิบเก่าหนึ่งขนเมืองไทยก็นําขึ้นมาก,กุวันในขะนะมือในก็ดีเมืองไทยก็มีหนึ่งหมื่นหนึ่งเหงสามปากไปหาก,ก็ตายกว่าเย่าหมอกแปดชิปก็ในขนมือในนะครับอ่าก็นาขึ้นกุวันนะะี่ค่ะมีน้องแห่งการยันเมืองค่ะในเมืองไทยนี่ก็เลยมีลองตั้งทบตั้งอยา่าผืดนะครับมักเจอกับละเหตุการณ์มักเจอก็ัะเหตุอยู่ในขนะ ตกกันตกงานบางเจก็เลยพังสติกันลองตั้งเป็นคูิดจับคูิดนี่ค่ะมือว่าซ้ำหนึงห่งหเงเจปากแปดสก้อนี่ค่ะเรามือว่านำนำกว่าอีกหนึ่งือว่านี่ค่ะอ่าตายเย้าแปดสอนี่ค่เนาะอ่าเขาตั้งสว่าได้เป็นหลักหมื่นอะไรนี่ค่ะอ่ามือซืนหนึ่งซ้มือซืนนั้น, 1, 3, 5, นหนเอ๋อหนึ่งหม่นหนงเงารรคาอ่นพิษหนึ่งหงเหงสมปากเก้เจกอ ตายหนึ่งปากไปกหนึ่งก่อน,นะคะ่ะอ่าข้าวตังสามวันในน้ำหนักเป็นเป็นหลักหมื่นละลายนในขณะก็ในข่าวมาด้วยข่าวนะคะ่ะอ่าก่อนก่อนข้าวจะมาเข่าวข้าวอ่าให้พี่นอ้องเขาด้วยวันอ่าวิดีโอข่าวตั้งหลังข่าวเขาในนีเนาะอันนี้มันข้าวตังวันสองวันได้ออกมาหนึ่งโซเชียลมีเดียหนึ่งเฟซบุ๊กอ่นไลน์หนึ่งเฟซบุ๊กข่าวหลายๆก็ในขณะ,ะเลยเป็นเพจชิบเป็นเพจชิบแช่ กันก็มีต่างคนก็บางคนก็ว่าลัยหลายเจือหลายเจือหลายหลงบางคนก็ช่างหุ่นหรอกหลายตัวหลายเนี้ยนะครับมีชื่อมานอวันตั้งจุ้มสตายเอสผีผีวันให้เขาในขณะสตายผัดห่องนะครับวันนั้งชื่อมานสีช็อตเตาหาตับชื่ออ่าสีเอ็ดในขณะก๊าพองมือมือวันตั้งได้ก็ผายวันผายวันให้ผาย กนปีนองบมมีกุนมือเชื่ออันอยู่จำใจไผ่าวานให้ในขณะไผ่ซชื้อเอ็ดผีผีเขาก็ว,ว่าออําต้นนี้นะครับว่าวานให้เน่ยมต้นหมือตั้งมันมีแดดสีอดแก่หมือตั้งมันสีหายืดไตพักหลังไตอัอนนั้นมีเหลียวแต่เท้าขาหาันติ่ตาอยู่ว่าตั้งหลังฮขาเขา,ขาเขาปีนน้องเขาตัวอยู่ยามเหลียวเนี่ยไผ่เอฟผีผเขาหมือตั้งมนนะะันสีหาชกตาอาัด เยอะสิแต่จำที่ตอนจอกเมะมึง cứng มึงหล่อในขนาดตัวเปลี่ยนปากตัวเกันฟูวันนี่นะครับย่อก็ไผ่วันให้เขาก็เลยหันเลยเจอก้ากา้าหลวงอา่าก้าหลวงสีเขียวก็เป็นก้าซึกมันในะขนาดหันอยู่ไก็ในชื่อมาสื่อมันชื่อมาสื่อหรือก็อ่ำหูอ่าเย้วก็มันปั้นเจรหลายๆข้าคขา,ข,าของหูในขนาด อันนี้ขาขากรมจะก้อนอยู่ในจุ้มเขา้อยกาห้ขาขขาตัวจะอ่าต่งคือก็มันก็เป็นกาซึกมันอยู่เยอะนะครับอ่าลองใยแถมกันในขณนั้นมือเหลียวอ่ากำพองก็เอาหุบเก่าเจ้าแย่ซึกเลยตั้งมีนอ,องไลอันยิบมือกันสีออกมาว่าเออสูหันนี่บนตั้งจะตั้งส่มนด้วยเจะซึกโฮมมือด่างมันอันในมันเป็นหูบอันกว่าขึ้นปางกลุ้มโฮมมือกันสีลงไลมือกึ๊ดแอนสีอีกมือ วันนั้นมือเลยกเขายุกเลือก,กันเนว,ว่าสีม่น้องหลย,ยึดอันานาอนาันก็ยุกเลือเวียดห็เราะยุกเลืออันเปียเน่ยนอกจากจอมขอดูลงสีอีก็ยอนเปลือกมันยึดอนนาอนานสีเปิดน่าชึกอูอาสีเอจ่ใน,นหลายๆเจ้าคือบา,บา,ปอเ,อาเป็นชือคางปัด้องเนาะกำในซ้ำภัยเอสพีพีเขาซ้ำหัมมือกันสีหาย,อยาืออาสีเอจุ่นในก็มันเขามีใครมีหลอกแตกแรงอยู่ว่า ปวดหัวง,ง่ายตกลงเอสพีพีมันได้อ่าภายเอสพีพีเขาได้ยึยบกำม,มือใต้ปัดหองอย่างเต็ียมทนอยู่ห้านั่นก็ภายเอสพีพีนอ่าม้วนอะลองแต่ได้ยึยบกำมืองก้อนขอทังอ้งก้อกยตาเจ้าคือใต้อ่าวนหาหัวมือจุ่มนั่นจุ่มในสีมาพื้นยือ้อภายอาเซียนภายเลี้ยวมาเบินยาอ่อยันนำมาเบินวินบาสไล่เป็น,น,นเ,นเ,นเนก้าก้าง ยังโคมานโฮมยื้อกันอ่าหมื่นสงร้อยหุนก็มีเข่าออกมาหลายก้อหลายเมียวขาวก็อนหลายความมุ่หลายหลายเจ๊กใกล้กาขาวก็ไปอ่าพี่น้องเขาก็เดือดหันจ้อมอยู่นี่เห็นหรือเหมือนอ่งว่ามีเข่าออกมาในอันกว่าปึงอิงจังโดยแถมซึกว่ามายื้ออาเซี่เอ็ดตีร้อยหุนคำคำเลยสิอาเซี่เอ็ดบริถอยลงมาอ่าก็ไม่ว่าก็ว่ามีเข่าออกมาว่าเขาขาดซุ่มกวนซุ่มหมอกมือจีนยางก้อนน้ำเยาะเขาตีนหนูเลยอยู่ร้อยหุนใน ก็ในวันให้กอมจังทักสิงสังมันจังอืดปากสังในขณะ,ะการยอมหับปันเขาในค่ะว่าก็เลยเอามาปักอัลลัมจอมปิวเขาไว้หนึ่งร้อยคนยันปืนช่างหลักยันปืนวันให้ก็มือหลูได้ก็หาปึงอิงปืน,น่ะมาเป็นหมกมือจึนย้ำกองกลางด้ในหื้อลองเอ็นแห้งก้นด,น,นด้านในเนี่ยมันถืเป็นเรื่องในขณะมึงใต้เขาขะว่า มือตีห้าคาปืนอิงเป่นก๊าซนึ่งป่นเป่นมัดจอยก็เนิ่นเคร่องมีข้อหลกไล่นะฮะเนะมัดจอยก็มันก็ต้องีมีข้อตอบแทนกันนะฮะเขากระไรกระไรก็ตัดตีเลยปั่นเหรอเพราะว่าล่ามเขาม่ายกก็ตัดป่นได้ขึ้นถอยขึ้นออกขึ้นก็มันมีนะครับล่ามเขามาก็มาอยู่ปักตับปักสังเป่นไว้กับป่นก็หอบก้นเป่นมาเข้าอยู่แทงยินก็บหอบปมีก้นเมืองเป่นมาเข้าอยู่ก็ทีนั้นก็เย็นปิ่นอันปืนตีของเขา เป็นเขากุ้มกำเนมันมีตีลัดมาัึงในในขนองยังก็มือใจเขาขาก็ดีไหกว่าโปรอีโปอิดนะครับกในข่าขาดด้วยเข่าในขนองในมือในก็มีเข่าอยู่นะครับมือย่องในขนออ่ามันเป็นยังไงครับน้ำทมน้ำนองกำหลังพุถึงพื่นจันอยู่ในพุถึงข้อเพื่อนในขนออ่าคือย่องขาไปหันบ้าวีดีโอมันตั้งหลักข้าวนะ hột tố hào hẹn thắp gắn lái văn sứ nằm hồi nằm bả lấy non hôm nay thùng na hơn dế hôn vạn nay viên mương gió hào hẹn ở nấy mờ này vẫn thì sao trên đường thì sao sao yết giam càng lại mề nằm vang mề nằm văng đụt non thùng nay vạn nơi vạn đường ủy hú giang จีเวียงมึงยองจีตอนตากคีเล็กจึงใต้ประออกโค้งวันไหนกนะมันอาวินอกขอหันเนยนะครัเนอ่ในกองเปลี่นังไหเน,นียครับจริงนนะคยัก่เขาเงาลองตั้งเปลี่ยนคู่บิดชิปเกา่าในกอนไ้งห่มตุ้มมาเือนมองมึงไต้เอาขา,าปัดปืนในขาลายตีลายตั้งก่อนมันมีอยู่ในขา อ่ามันมื่อไหก็มีข่าวออกม่านเลยค่ะมือวันมือว่านเลยค่ะมือว่าที่เข่าสองโพมีขายโคเลี้ยงอ่าขายโคเวียงเมืองตุนที่จับตั้งเป็นโควิดชิปเก่านะครับโควิดชิปเก่าเล่กลมเมืองตุนชาติตกใจวันไหนสองเท่าโพมีกลมเมืองตุนเปิดร้านขายอ่าโคของกินยำอ่ำมีเงินนี่ค่ะเนาะ อัำมีเงินออกตังที่จับตังปินควิดิชิบเการวยอ่ำหูโตนะคนเมืองตกใจื่นชาญวันไหนนะครัน,นีก็ดีเมืองตนข่ะนันเมื่าวันที่สิบเก้าเจริญปีสองพัิบลุงโกนหนึ่งอายุมาหกสิบปัยคนเมืองตนอํำอยูล่ลีกว่าห้าหมอยากดท่า พบหันเม่นจมแม่นตั้งเป็นควิ19ในอันนี้ก็หลีพังนะครหลีพังบ่มีคนมึงเตะๆนะครับกําไรเฮาขามาด้วยข่าวซึกเหมือนกันนี่คอันนี้ก็เป็นข่าวึกก่อนป่นตวนนะคอันนี้ก็เป็นเป็นลองชึกเจ้าคนเจ้าคือหลีมันก็ปึดยีกันเหมือนงใต้เฮาคานนี่คเนาะอันนี้ก็วหบอุบกันเยาวก็ซึกย่างหนังกันทุกสิเป็นปังทึกกันอยู่วาไหนอ่า ในกรณีอามอยู่ในมือกวนเอาขาในเกาะหนังไตเอาขาหนังกันก็พืดยือกันซึกย่างหนังกันก็มันก็มีพืดยือกันในขนมเป็กซ้ำว่าจุ้มซึกย่างสี่จุ้มหอบอุบกันลงอ่าตุกลงละตุกลงกันไว้ว่าซึกย่างหนังกันอย่าให้พืดยือกันในสีตาก็กเลื้อนจนไหนนะครับ ผมตุ้มจื่จัดย่างขี่เอ็นอยู่แล่หับปเปิาเหรียญดินปีทีเอฟนะครับปีทีเอฟอันอยู่ภายใต้ชึกมันนั่นยังตุกเมียนปังตึกกันอยู่วันไหนนะครับยัางหนังกันก็พูดยี่กันในข่าวไม่เป็นจไรครับ ทหารนี่ก็าแค่ผักในมินนอกเขาปัดอ่ามินนอกกนเมืองเหาขาในเมือ,ในในมองใต้ปัดปืนในเมืองหุ่มตุ่มเนี่ยดียกว่าเรงเลยไปิดอะไรกันพังสตีตั้งปีนคั้ชิบเขาย้อนตัวในเมืองหุ่มตุ่มอ่าเมืองใต้ปัดปืนเหารนี่มันลองตัดดีอ่ายศยาในก่องเพราใครมีเผ่าใยแถมในคณะมันมีข่าวออกมาว่าตั้งปัดตั้งกิจชีเจเนียในคณะวัดตั้งปัจจานในอ่ามีคนปิ่นตั้งเปล่นอัมยุลีในครับว่าถ้าวัดเปล่นสังเณรเขาคำว่าความโมก็ หมมยุดยอาปันในขนะในมึงมันนะคะเขาบอมฮับยุดิอาปันนะคะอันนี้ก็ให้พังเซตี้บอนกุลีญทั้งนั้นในขาะในวันนี้ก็เขามีข่ามาให้งานหน่เรื่องขอก็มีอย่งในงานในพีน่น้อ,นของขาขีณาพัใจซสิเป็นเพเลจิกติติดติดติดต,ต,ตามสาระข่เป็นขาผ่องนะะนะะในขะในวันนี้ก็มีมมนนนะ,ะมาชมค่ขข